สวัสดีทุกท่านนะครับนะฮะพี่ๆ FC ทุกท่านแล้วก็ ท่านที่สนใจเกี่ยวกับพลังงานทดแทนนะครับ วันนี้นะครับทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ นะฮะของเราก็ได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่ตำบลหนองไม้กองนะฮะอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ ก็มาอยู่ท่ามกลางทุ่งนากว้างๆนะฮะบรรยากาศเย็นสบายนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 7 นะพฤศจิกายน 2563 นะฮะ ก็ พยากรณ์อากาศว่าจะมีพายุเข้านะครับก็มีเมฆ นะฮะเขียวดำเลยไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า นะฮะเมื่อเช้ามาก็ยังมีแดดเยอะๆอยู่นะฮะ ตอนนี้ ไม่มีแล้วนะครับก็ฟ้ามืดครึ้มนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะ ห่างไกลจากถนนใหญ่นะครับอยู่กลางทุ่งเลยนะครับไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงแน่นอนนะครับ สำหรับเกษตรกรที่ ต้องการน้ำบริเวณนี้นะครับก็ต้องใช้เป็นไดปั่นไฟ นะครับหรือไม่ก็เป็นเครื่องยนต์เพื่อที่จะสูบน้ำนะฮะขึ้นมาทำนานะฮะตรงนี้เป็นทุ่งนาแปลงใหญ่ๆเลยนะฮะกว้างๆเลย นะครับสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการน้ำเนี่ยนะครับถ้าต้องการที่จะ สูบน้ำแน่นอนฮะค่าใช้จ่ายตามมาก็คือเรื่องของ ค่าน้ำมัน นะครับไม่ว่าจะเป็นไดปั่นไฟหรือว่าเป็นเครื่องยนต์นะฮะจะสูบหอยโข่งสูบซัมเมอร์ก็แล้วแต่ นะครับก็จะมีเรื่องของค่าน้ำมันตามเข้ามาชั่วโมงหนึ่งก็ ลิตรกว่าๆนะฮะชั่วโมงหนึ่งก็ 30 บาท 40 บาทแล้วแต่นะฮะเครื่องยนต์ใครหลวมไม่หลวมก็จะกินไปประมาณนี้ นะสำหรับพื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงแบบนี้นะครับ ก็ระบบโซลาร์เซลล์นะฮะก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง สำหรับท่านที่ต้องการประหยัดลดค่าไฟ นะครับลงทุนครั้งเดียว นะฮะใช้ยาวๆนะฮะไม่ต้องมาคอยเสียค่าใช้จ่ายค่าน้ำมัน นะฮะ ที่จะต้องเติมเครื่องยนต์เพื่อที่จะปั่นไดหรือว่าสูบน้ำก็แล้วแต่นะฮะก็จะช่วยลดได้เยอะเลยนะฮะอย่างน้อยๆเลยต่อวันเนี่ยนะครับก็ 7-8 ชั่วโมง นะครับอย่างตรงนี้นะครับ เราติดตั้งวันนี้เนี่ยเป็น ซัมเมอร์ขนาด 5 แรงม้านะ5 แรงม้าตรงนี้เนี่ย เราติดตั้งโครงแล้วก็กำลังขึ้นแผ่นอยู่ นะฮะขึ้นแผ่นทั้งหมด 18 แผ่นนะครับก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับแผ่นตัวนี้เราใช้เป็นแผ่น Half Cell นะฮะเป็นเทียน่า Half Cell 345 วัตต์ นะครับจำนวน 18 แผ่นเพื่อใช้กับซัมเมอร์ขนาด 5 แรงม้า สำหรับวันนี้นะครับเราก็เลือกใช้เป็นซัมเมอร์ นะขนาด 5 แรงม้าเป็นยี่ห้อของ นะฮะ เป็นรุ่นนี้นะครับ นะฮะลูกค้าก็ตามงบประมาณนะฮะลูกค้าอยากจะ save เงินหน่อยก็เป็น Haduro นะครับ Haduro นะครับก็เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ เป็นขนาด4ใบพัด นะครับ ใบพัดขนาด4ใบพัดนะฮะ1 2 3 4 4ใบพัดนะฮะช่องบนนี้ไม่ใช่นะครับสเปคของเขาก็นี่ฮะตามนี้เลยนะขนาด5แรงม้า380โวลต์ นะครับเราจะหย่อนที่ประมาณ8ท่อนนะฮะ8 4 32 เมตรนะครับก็จะได้น้ำประมาณสัก36 คิว นะฮะประมาณ36 คิวโดยประมาณนะครับ นะฮะปริมาณน้ำที่ได้ นะฮะ ก็ตัวนี้นะฮะจะมีสายไฟมาให้เลยนะครับประมาณสัก50 เมตรนะครับมีมาเป็นเซตของเขาเลยนะฮะอยู่ในกล่อง นะครับอยู่ในกล่องเนี้ยนะฮะ แล้วก็ท่อเราก็จะใช้ ท่อหนาหน่อยนะฮะเป็นขนาดประมาณ 8.5 นะครับก็จะใส่เกลียวหัวท้ายนะฮะยิงน็อตเรียบร้อยนะครับเพื่อการท่อหลุด เผื่อในส่วนของกาวเนี่ยเกิดเสื่อมสภาพ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปากบ่อที่เราจะหย่อนนะครับ นี่ฮะบ่อนะฮะบ่อที่จะหย่อน submerse ขนาด3นิ้วเนี่ยนะครับ ปากบ่ออย่างน้อยต้องเป็นขนาด6นิ้วนะฮะเป็นขนาด6นิ้วถ้าเล็กกว่านี้นี่ หย่อน submerse ที่ท่อออกขนาด3นิ้วนี่ไม่ได้นะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการลง submerse นะครับเป็น submerse ขนาด5แรงม้านะครับเป็น Handuro 4ใบพัดนะฮะ เราจะลงทั้งหมด8ท่อน นะครับตอนนี้ลงไปแล้ว6นะฮะก็จะเหลืออีก2ท่อนนะฮะอันนี้ท่อนที่6นะฮะกำลังลงอยู่เนี่ยนะครับ นะฮะตอนนี้ช่างก็ กำลังลงบ่อให้อยู่ นะครับท่อนที่6นะฮะก็จะมีอุปกรณ์นะฮะหลักๆที่ใช้ลงบ่อนะครับจะมีคีมหนีบพวกนี้นะฮะก็เป็นไทยประดิษฐ์ขึ้นมานะฮะจะเป็นคอม้า นะครับแล้วก็ เหล็กเสียบตัวนี้นะครับ บางคนก็เรียกปากหมาอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ นะฮะว่าไปนะฮะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการลงนะฮะอุปกรณ์ที่ใช้นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมาก นะฮะมีเชือกนะฮะในการดึง ท่อนะฮะตรงท่อไว้นิดนึงเพื่อรับน้ำหนัก นะครับเผื่อท่อมีการหลุด นะฮะแล้วก็ในส่วนของ ท่อที่เราใช้ลงบ่อนะฮะเราจะไม่ได้ทากาวนะครับแต่ว่าเราจะใช้เป็นเกลียวนอกเกลียวในนะฮะแล้วก็ต้องยิงน็อต นะฮะในส่วนตรงนี้ไว้นะฮะเผื่อว่า กาวเกิดหลุดขึ้นมานะฮะเกิดหลุดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีน็อตตัวนี้ดึงไว้นะครับ safety ไว้นะฮะเพื่อ ป้องกัน submerse ร่วงไปในบ่อนะฮะถ้า submerse ร่วงแล้วก็งานใหญ่เลยนะครับ นะเวลาเราใส่นะฮะสำหรับท่านที่เอาไปติดตั้งเอง นะครับเวลาเราใส่เนี่ยนะฮะเราก็จะ ใช้เกลียวนอกเกลียวในนะฮะทากาวให้เรียบร้อยก่อน นะครับทากาวให้เรียบร้อยก่อน นะอันนี้ไม่มีแปรงใช่ไหมช่าง
ครับ
นะฮะใช้นิ้วนะไม่มีแปรงนะ ปกติก็จะใช้ ถุงก็ได้นะฮะพันปลายไม้ทำแปรงหน่อยนะครับก็จะง่ายกว่า นะครับ จะได้ไม่ต้องเลอะมือนะครับ
ตา
นะฮะอันนี้ก็ใส่แล้วก็ต้องตอกค้อนมายัง
นี่พี่
เอาค้อนใหญ่ตอกเลย
ครับผม
เชือกพันเอาละคนสิครับคนนี้
ไว้
เอา ไงยังอีกยังเอายันดิแล้วยัน ฮะ ยังไม่อีกเอา
นะฮะพอใส่ไปแล้วก็ต้องตอกเข้าไปนะตอกเข้าไปให้สุดนะครับ
แม่
นะตอกเข้าไปให้สุดนะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องยิงน็อตด้วยนะฮะจะต้องยิงน็อตด้วย
ลองกำลังดูเฉย
นะครับ เพื่อที่จะ safety ไม่ให้ ท่อหลุดนะฮะในกรณีที่กาวเกิดเสื่อมสภาพ นะครับเดี๋ยวอีก2ท่อนนะฮะอีก2ท่อน นะครับก็จะ ลงบ่อเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจาก ลงท่อเสร็จนะฮะลงท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีในส่วนของ ฝาบ่อนะฮะฝาบ่อซึ่งเป็น ฝาเหล็กแบบนี้นะครับเพื่อปิดในส่วนของปากบ่อ นะฮะปิดในส่วนของปากบ่อก็จะขันเข้าในส่วนของเกลียวที่ท่อตรงนี้นะฮะแล้วก็ปิดในส่วนของปากบ่อไว้ให้เรียบร้อย นะครับ นะเพื่อที่จะตรงท่อนะฮะก็เอาเชือกกับสายไฟเนี่ยลอยผ่านรูตรงนี้นะฮะรูที่เจาะเตรียมไว้เนี่ยนะครับแล้วก็ ต้อง ทำการขอดเชือกนะฮะที่คอท่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อ safety ไว้ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งตอน ลงบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นน็อต นะฮะที่เราจะต้องยิงไว้นะฮะทุกๆท่อนนะฮะประมาณ 2-3 ตัวนะฮะต้องยิงทุกท่อนนะครับ
กูหนีบเหมือนเดิมนี่แหละ น้ำหนักมันน้ำมันแช่
ตอนนี้เราก็มาถึงท่อนสุดท้ายนะครับท่อนที่8นะฮะ ก็เดี๋ยวหย่อนซัมเมอร์ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ แต่เหมือนท้องฟ้าจะไม่เป็นใจนะครับไม่รู้ว่าหย่อนเสร็จแล้วจะลงปั๊มได้หรือเปล่า นะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะฮะสำหรับท่อนสุดท้าย นะที่กำลังลงอยู่ นะครับ
ย้อนหน่อย ปล่อยแล้วดึงเลยนะ
นะฮะท่อนสุดท้ายลงใกล้จะเสร็จนะครับ นะทุกๆท่อนเนี่ยเราจะต้อง ขอดคอท่อไว้นะฮะขอดคอท่อไว้เพื่อ safety ในส่วนของ เกลียวนะฮะเผื่อเกิดหลุดขึ้นมาก็จะยังมีเชือกอีกชั้นหนึ่ง นะฮะ safety ไว้ก่อนจริงๆเขาก็จะไม่ได้ดึงตลอดเวลาหรอกนะฮะ เนี่ยฮะเราจะต้องขอด คอท่อไว้นะฮะทุกๆท่อนเลยนะฮะสำหรับท่านที่ ไปลง ซัมเมร์สเองนะฮะก็ลงไว้เพื่อ safety ไว้นิดนึงนะฮะ ขอดเป็นเงื่อนกระตุกปิดไว้นะครับ
ปากแม่ ปากแม่
นะฮะตอนนี้ก็จะถึงท่อนสุดท้ายนะฮะสำหรับท่อนสุดท้ายนี่ก็จะต้องใส่ในส่วนของ ฝาบ่อนะฮะฝาบ่อ เพื่อใส่ปิดปากท่อไว้นะครับ
อย่าให้รูดอย่าให้รูด ไอ้ป้ารูดมึงอะ เชือกเชือกเชือก เดี๋ยวเปิดดิ เอา มาเดี๋ยวมา เดี๋ยวถ้ามือมึงจะแตกปล่อยรูดก็หามือเจ้าของก็ รูดมาตั้งหลายตา
นะฮะอันนี้เราก็จะใส่ เกลียวที่ ฝาบ่อนะฮะ เทปพันเกลียวมาไหมเทปพันเกลียว นะฮะ ในส่วนของฝาบ่อนะฮะในส่วนของฝาบ่อเนี่ยมันเป็นเหล็กนะฮะแต่ว่าท่อของเราเนี่ยเป็น PVC นะครับก็ควรจะพันเทปพันเกลียวหน่อยนะฮะมันจะได้ไม่กัดปากท่อนะครับแล้วก็จะได้แน่นขึ้นด้วยนะครับ นะฮะเวลาพันเทปพันเกลียวนะฮะ เล็กน้อยก็ นะฮะเราต้อง พัน นะฮะในส่วนตามเข็มนาฬิกานะครับเพราะว่าเกลียวของเราเนี่ยจะหมุนแล้วก็เทปพันเกลียวจะได้ไม่ถอยออก นะครับ พันเทปพันเกลียวให้เรียบร้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราหมุนอัดเข้าไป นะครับ ปีนเกลียวปีนเกลียวนะฮะเวลาขันต้องระวังนะฮะถ้าปีนเกลียวไปก็ ไม่แน่นนะฮะ ตรงนี้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านที่ ไปลงบ่อเองนะครับจะเป็น บ่อ2นิ้วหรือ3นิ้วนะฮะบ่อเล็กๆอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเป็น2นิ้ว3นิ้วเนี่ยนะฮะ คือเวลาน้ำขึ้นในท่อมาแล้วจะเกิดน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับเกลียวที่ระหว่างฝาบ่อที่เป็นเหล็กนะครับกับ PVC ตรงนี้นะฮะอาจจะรูดได้นะฮะเวลาเขารับน้ำหนักมากๆนะเพราะฉะนั้นพอเรา ขันฝาบ่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ทุกครั้งเลยนะฮะจะต้องยิงน็อตไว้นะครับ ยิงน็อตล็อกไว้ด้วยนะฮะเพื่อ ป้องกันนะฮะเกลียวตรงนี้หลุดนะครับ safety ไว้ก่อนนะฮะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลังได้ นะครับเวลา submerse ตกแล้วนี่เราต้องไปเสียค่าช่างเอาขึ้นนะฮะหลายบาทอยู่นะครับหลายบาทอยู่ บางเจ้าก็ 5,000 บางเจ้าก็ 10,000 นะครับก็เป็น ค่าแรงที่เขาจะต้องเอาขึ้นนะฮะค่าเครื่องไม้เครื่องมือของเขานะครับก็ราคาค่อนข้างแพงพอสมควร นะฮะเพราะเราเอาขึ้นเองไม่ค่อยได้นะฮะก็จะเสียค่าแรงของเขาต้องยิงน็อตไว้นะฮะอย่างน้อยก็ 2-3 ตัว นะครับยิงล็อกไว้ก่อนนะฮะที่ฝาบอร์ดตรงนี้เลย นะครับอันนี้ก็เป็นว่าเรา ลงในส่วนของ submerse เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะใส่ในส่วนของเกลียวในตรงนี้แล้วก็ใส่ข้องอ นะครับเพื่อที่จะเตรียม test ในส่วนของระบบ นะครับหลังจากลง submerse ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะ มาเตรียมในส่วนของติดตั้งตู้ control นะฮะตัวนี้จะเป็นตู้ control นะครับอินเวอร์เตอร์ของเรา นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ INVT นะครับ ขนาด 5 แรงม้า นะครับรุ่น G100 นะครับก็ แน่นอนฮะตู้ของเรานะฮะเราได้ประกอบขึ้นมาก็จะมีในส่วนของ เบรกเกอร์ DC นะครับกันฟ้านี่ขาดไม่ได้นะฮะยังไงก็ต้องติดตั้งไว้นะครับแล้วก็ ในส่วนของ timer นะฮะตั้งเวลาเปิดปิดตามเวลาที่ลูกค้าต้องการ นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ในส่วนของAC นะฮะแล้วก็สะพานไฟเพื่อสลับใช้ในกรณีที่ลูกค้าต้องการใช้เครื่องปั่นไฟในเวลากลางคืนนะครับ เราก็ออกแบบไว้เรียบร้อยสมบูรณ์นะฮะตรงนี้เดี๋ยวเรา มาเตรียมเข้าตู้กันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ครับหลังจากที่เราติดตั้งในส่วนของตู้อินเวอร์เตอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ test ระบบก่อนนะครับเนื่องจากว่าฟ้าวันนี้ นะครับ ปิดเลยนะฮะพายุจะเข้า ก็ไม่มีแสงแดดเลยนะครับถ้าสังเกตจากพื้นนี่ก็จะไม่มีเงาเลยนะฮะจริงๆว่าไม่มีแดดเลยนะครับ ฟ้าครึ้มมากนะฮะไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย นะครับก็จะมีแสง UV บ้างนะฮะอ่อนๆความเข้มของแสงไม่มีเลยนะครับ ก็ เราก็จะต้อง test ระบบก่อนนะครับสำหรับตรงนี้ปั๊มขนาด 5 แรงม้านะครับสาย PV เนี่ยเราต่อเข้ามาแล้วนะฮะ ต่อเข้ามาแล้ว วัดไฟแล้วนะฮะไฟมาที่700 กว่าโวลต์ นะครับแล้วก็ต่อสาย submerse เข้ามาแล้ว นะฮะตอนนี้เราลอง run ระบบอยู่ นะครับตั้งในส่วนของ timer ไว้เรียบร้อยนะฮะเราตั้ง timer ปิดเปิดไว้ที่ 8:20 8 โมงเช้านะครับ แล้วก็ไปเปิดอีกทีไปปิดอีกทีที่ 4 โมงเย็น 4 โมงครึ่งนะฮะตั้งปิดไว้ที่ 4 โมงครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับสำหรับฟ้าปิดแบบนี้นะครับปั๊ม นะทำงานอยู่ที่ 34 เฮิรตซ์นะครับ 34 เฮิรตซ์ โวลต์นะฮะโวลต์จากแผงขณะต่อโหลดเนี่ยนะครับ613โวลต์นะฮะ output ออกมาแค่200กว่าโวลต์เท่านั้นเองนะครับ maximum ผมตั้งไว้ที่ประมาณ400โวลต์นะครับ นะกระแสก็กินอยู่ที่ประมาณ6แอมป์ นะครับปั๊มอยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบนะฮะตัวนี้จะ maximum อยู่ที่ประมาณ 3,000 เลยนะ 3,000 ถึง 3,200 รอบ นะฮะ ตั้งเฮิร์ตไว้ที่ประมาณ55เฮิร์ตซ์นะฮะน้ำก็จะแรงหน่อย นะครับตรงนี้ก็สามารถนะฮะ ใช้สลับในส่วนของเครื่องปั่นไฟได้เช่นเคยนะฮะสำหรับตู้อินเวอร์เตอร์ที่เราประกอบขึ้นมานะครับสำหรับท่านที่สนใจแล้วก็ต้องการที่จะเอาไปติดตั้งเองก็สามารถที่จะสั่งประกอบตู้ไปติดตั้งเองได้นะฮะมีพัดลมระบายอากาศเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนิดนึงนะฮะสำหรับวันที่ฟ้าปิดแบบนี้ นะครับ ไม่มีเลยนะฮะไม่มีแสงไม่มีพระอาทิตย์เลยนะครับ ปั๊มขนาด5แรงม้า3นิ้วนะฮะหย่อนที่8ท่อนนะฮะก็ยังพอมีน้ำออกมาอยู่นะฮะออกมาประมาณสักครึ่งท่อ นะครับออกมาประมาณครึ่งท่อ นะฮะก็เทสระบบก่อนเดี๋ยวยังไงถ้าฟ้าเปิดผมจะ รีวิวต่อท้ายในส่วนของตอนฟ้าเปิดอีกทีว่า น้ำแรงแค่ไหนนะครับ ครับก็หลังจากที่เรา นั่งรอมา พักใหญ่นะฮะก็ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะครับก็ นะฮะ ไม่มีวี่แววว่าพระอาทิตย์จะโผล่จากเมฆมานะฮะก็มีแสงเรื่อยๆออกมาเล็กน้อยนะฮะก็ดีกว่า ตอนแรกที่เราทดสอบนิดหน่อย นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเขาทำงานตามแสงนะฮะเป็นยังไงตอนแรกทำงานอยู่ที่ประมาณ30นะ34 35เฮิร์ตซ์นะครับตอนนี้ก็ ขึ้นมาที่ประมาณ38เฮิร์ตซ์นะฮะก็ขึ้นมานิดนึง นะ38เฮิร์ตซ์ นะครับ ไฟที่ออกมาก็ประมาณ260กินกระแสที่7แอมป์นะฮะคราวที่แล้วที่เราทดสอบก็ประมาณ6แอมป์นะครับปั๊มหมุนที่ประมาณสัก 2,300 รอบนะฮะ เนี่ย38 39เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนิดนึงนะครับว่าแรงกว่า ตอนที่เราทดสอบตอนแรกไหมนะฮะตอนแรกที่เราทดสอบนี่ก็น้ำไหลประมาณครึ่งท่อนะฮะประมาณครึ่งท่อ นะครับตอนนี้ก็ น้ำเต็มปากท่อแล้วนะฮะเป็นท่อขนาด3นิ้ว นะครับเขาก็จะทำงานตามแสงไปนะฮะค่อยแรงตามแดดไปแบบนี้นะครับ นะแดดอ่อนก็น้ำค่อยหน่อยนะฮะแดดแรงก็ น้ำแรงหน่อยนะฮะถ้าแดดออกมาจ้าๆหน่อยก็ออกมาเต็มปากท่อแน่นอนนะฮะพุ่งๆเลยนะฮะเหมือนกับทุกๆบ่อเลยฮะที่เราได้ติดตั้งแล้วก็รีวิวไปให้ชมกันนะครับ นะฮะเนี่ยฮะตอนนี้มีแสงออกมานิดหน่อยนะฮะน้ำที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่สนใจหรือว่าท่านที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในการทำเกษตรนะฮะทำนาทำไร่ทำสวนนะก็สามารถที่จะ ติดต่อทีมงานเราได้นะฮะ เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ นะฮะก็โทรติดต่อกันมานะฮะที่เบอร์ 081-5968826 นะครับก็ติดต่อช่างเอกได้เลยนะฮะโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกันก่อนได้นะครับหรือว่าท่านที่ต้องการที่จะติดตั้งเองต้องการอุปกรณ์ นะครับตู้ อินเวอร์เตอร์นะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามปรึกษากันได้นะครับเราก็มีประกอบจำหน่ายให้อยู่นะครับขอบคุณมากครับผม